กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชมถ๋ำโขงเนาะ ใน EP ที่ 3 เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้ข้อยสิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเริ่มต้นจากบันไดพญานาคราชที่เป็นบันไดไม้เนาะ อันเป็นบันไดเก่านั่นเอง อันนี้ก็คือทางไปถ๋ำน้ำลอดพ่อแม่พี่น้อง อันเป็นถ้ำที่กล่าวว่ามีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางในนั่นเอง อันนี้ก็คือห้องน้ำ แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็สร้างใหม่เนาะ สร้างใหม่นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ๋ำน้ำลอด อันนี้เองนี่พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นถ้ำเข้าไปเนาะ เฮาต้องได้ลอดเข้าไป จั่งสิได้เห็นความสวยสดและงดงามอยู่ภายในถ๋ำน้ำลอดแห่งนี้ นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ๋ำน้ำลอดเนาะ เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับดูรับชมทางภายในถ๋ำน้ำลอดกันเนาะ ว่าสิมีอีหยังนำแน่ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาถึงถ๋ำน้ำลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ๋ำน้ำลอดที่มีความสวยงาม อันนี้ก็คือในเขตบริเวณถ๋ำน้ำลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ก็คือถ๋ำน้ำลอด เป็นกุฏิที่ครูบาอาจารย์ใช้พักบำเพ็ญเพียรภาวนาเนาะ แต่เพิ่นบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง บ่มีครูบาอาจารย์พักอาศัยอยู่ แล้วก็เป็นถ้ำ แล้วก็เป็นรูปวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงาม ความร่มเย็นเนาะ ความร่มเย็นของป่าไม้ แล้วก็สายน้ำพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้น้ำก็ลดแล้วเนาะ เพราะมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นว่าถ๋ำน้ำลอดพ่อแม่พี่น้อง ถ๋ำน้ำลอด ก็สิเป็นถ้ำแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ ภายในเขตบริเวณถ้ำ เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ ว่าสิมีความสวยงามจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เพิ่นว่าถ๋ำน้ำลอด โอ้ เย็นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เย็นๆ นี่ นี่ก็คือภายในบริเวณเขตถ๋ำน้ำลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ความแปลกตาพ่อแม่พี่น้อง ความสวยงามเนาะของถ๋ำน้ำลอด นี่เด้ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง งามอีหลี อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆ หินเนาะ เดี๋ยวข้อยสิย่อให้เบิ่งเนาะ ย่อให้เบิ่งนี่เด้พ่อแม่พี่น้อง เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หินที่มีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้อง และก็เป็นทิวทัศน์ที่มีความสวยงามมาก ที่อยู่ภายในเขตบริเวณถ๋ำน้ำลอดเนาะ และก็สิเป็นต้นไม้ที่ออกจากหินเนาะ จากหิน จากหินนี่เด้ เฮาก็สิเห็นที่ออกจากหิน ลักษณะของหินนี่ก็คือคล้ายๆ ลักษณะของตางูหรือเศียรงูเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เด้ คือพ่อแม่พี่น้อง เย็น เย็นขนาดพ่อแม่พี่น้อง เย็นอีหลี อยู่ภายในเขตบริเวณถ้ำ น้ำก็เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำเย็นอีหลี อันนี้ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไว้เป็นที่บำเพ็ญเพียรภาวนาเนาะ นั่งสมาธิพ่อแม่พี่น้อง นี่ เฮาก็สิได้ยินแต่เสียงน้ำไหล น้ำที่ไหลลงจากเทิงภูเนาะ จากเทิงภู จากยอดภูนะพ่อแม่พี่น้อง เห็นความสวยงาม โอ้ เย็นเด้พ่อแม่พี่น้อง เย็น นี่แหละพ่อแม่พี่น้องคือธรรมชาติ โอ้ น้ำใสอีหลีพ่อแม่พี่น้องนี่ น้ำใสในเขตบริเวณโขดหินแห่งนี้ เป็นแค่ช่องแคบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นแค่ช่องแคบ เห็นความสวยงามและเห็นความแปลกตาพ่อแม่พี่น้อง น้อยนักน้อยหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิมีผู้คนได้เข้ามา นอกจากครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นบำเพ็ญเพียรสมณธรรมเนาะ หาทางหลุดพ้นนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจั่งสิได้เข้ามาพบมาเจอมาเห็นในถ้ำแห่งนี้เนาะ นี่แหละก็คือถ๋ำน้ำลอดเนาะ ก็สิเป็นลักษณะของน้ำที่ไหลออก ที่ไหลลงจากทางเทิงเนาะ ไหลออกจากทางเทิงแล้วก็ลงสู่เบื้องล่าง ได้เห็นความสวยสดและงดงามเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮาได้เห็นความสวยงามแล้วของถ้ำน้ำลอดเนาะ และก็ความแปลกตาของถ้ำพ่อแม่พี่น้อง น้ำที่ไหลลงมา เป็นน้ำที่มีความเย็น เข้ามาในนี้ก็เย็นพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ในเขตบริเวณนี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้เห็นความสวยงาม และก็ความเยือกเย็นเนาะของน้ำที่ใสสะอาดพ่อแม่พี่น้อง ที่ลงมาจาก สันหลังของภูงัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวดู เที่ยวชมและไปกราบสถูปรูปพระเจดีย์เนาะ ออกจากถ๋ำน้ำลอดกันแล้ว เฮาก็สิไปเจดีย์ดอกเงินพ่อแม่พี่น้อง เป็นเจดีย์ที่ขาวงามเนาะ ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้สร้างเอาไว้ ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชา พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือความสวยงามและก็ความแปลกตาเนาะ ของหิน หินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆ ของเศียรพญานาคราชนี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำไหล ซอกน้ำไหลออกมาเนาะ ข้อยก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมเนาะ ความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็พากันมาไปที่เจดีย์ดอกเงินกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไป เอ้า พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาจากถ๋ำน้ำลอดกันแล้วเนาะ เฮาก็ได้เห็นสิ่งที่แปลกตา ก็คือหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายเศียรของพญานาคราช และก็ความซับซ้อนของถ๋ำน้ำลอดเนาะ เป็นที่บำเพ็ญเพียรภาวนาสมณธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ที่อยู่ในวัดถ๋ำโขงแห่งนี้ อันนี้เฮาก็กำลังขี่รถเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ลานเจดีย์พ่อแม่พี่น้อง เจดีย์ดอกเงิน เจดีย์ดอกเงิน ทางข้างสองข้าง ข้างนี้ก็สิเป็นป่าไม้ไร่และก็ป่าไม้สอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็สิเห็นกุฏิของครูบาอาจารย์นะ ที่มาจำพรรษาอยู่ในวัดถ๋ำโขงแห่งนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เสียงบ่ค่อยดีปานใดพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าบ่ค่อยสบายปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ขี่มาแล้วเนาะ ก็เป็นทางขึ้น ทางลง ทางเลียบชันนี่ก็สิบอกทางไปเจดีย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางขึ้นก็สิเป็นทางแบบที่ราบสูง ที่ราบต่ำเนาะ บางเทื่อก็เป็นทางขึ้นที่สูง เพิ่นเอิ้นมอ ทางลงมอ คนอีสานเพิ่นเอิ้นทางลงมอ หรือทางขึ้นมอเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ อันนี้ก็คือในบริเวณไอ้วัดถ๋ำโขงเนาะ ถนนหนทางก็สิขรุขระแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆ ลานหินพ่อแม่พี่น้อง หินที่อยู่เทิงภูเนาะ ก็สิเป็นลักษณะหินแบบนี้ล่ะ ก่อนที่เฮาสิไป เฮาก็สิเห็นทั้งสองฟากฝั่งถ๋ำโขงแห่งนี้เนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้บอกว่า นอกพรรษานี่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้พาญาติโยมเนาะ มาบำเพ็ญเพียรภาวนา นั่งสมาธิ เดินจงกรม ภาวนา เฮ็ดซึ่งกรรมฐานนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ช่วง ฤดูนี้ก็สิเป็นของฤดูหน้าฝนเนาะ ออกจากหน้าฝนแล้วก็สิเป็นหน้าหนาว พ่อแม่พี่น้อง ผู้คนก็ได้ไปหาของป่าเนาะ ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ลงมาแล้วก็ไปหาเห็ด ถึงหน้าเห็ดก็ได้กินเห็ด ถึงหน้าหน่อไม้ก็ได้กินทุกเมื่อทุกยาม พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ก็ดี ก็หาได้แน่หาบ่ได้แน่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีลักษณะของทางขึ้นไปก็สิเป็นลักษณะของทางมอเนาะ มอสูงๆ ทางขึ้นไปสูงๆ ทางขึ้นไปสูงๆ เป็นที่ราบสูงและก็ที่ราบต่ำนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง ก็ใช้เวลาบ่โดนดอก พ่อแม่พี่น้องนะ ก็มาฮอดมาถึงแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ มาถึงเจดีย์ดอกเงินแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มาถึงลานเจดีย์ดอกเงินแล้ว ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เที่ยวดูเที่ยวชมเนาะ บ่ได้เข้าไปกราบดอก พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นปิดเจดีย์เอาไว้ บ่ได้เปิดไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาถึงลานของเจดีย์ดอกเงินเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็สิเห็นน้ำอยู่ทางหน้านะ เป็นฝายที่ครูบาอาจารย์ปิดกั้นเอาไว้นั่น ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้อยู่เทิงบนสันหลังของภูงัวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ดอกเงิน พ่อแม่พี่น้อง ที่ครูบาอาจารย์ ชื่อเจ้าอาวาสเพิ่นชื่อพระอาจารย์ถนอม พ่อแม่พี่น้อง พระอาจารย์ถนอมเป็นเจ้าอาวาสที่วัดถำโขงแห่งนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชมเนาะ ความสวยสดและงดงามเจดีย์ดอกไม้เงินเนาะ เจดีย์ดอกไม้เงินที่อยู่บนเทือกเขาภูงัวแห่งนี้ แล้วก็สิมีสระน้ำที่เป็นสถานที่ที่รื่นเริงบันเทิงใจเนาะ แล้วก็เป็นฝายที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้กั้นเอาไว้ เก็บกับน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มารับดูรับชมพระเจดีย์ดอกเงินเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่อยู่เนี่ย ที่อยู่ด้านซ้ายมือข้อยนี่ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งเนาะ เจดีย์ก็บ่ได้เปิดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เจดีย์เพิ่น อาจารย์ถนอมเด้อ เพิ่นได้ปิดเอาไว้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้ ย้านผู้คนเนาะ ที่มาหาของป่าที่อยู่ในเขตบริเวณนี้อาจสิถูกลักขโมยไปได้ เพราะว่าข้างในนั้นก็มีของมีค่าเนาะ ของมีค่าที่มีสิ่งสำคัญที่อยู่ภายในพระเจดีย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยได้ปิดเอาไว้เนาะ ล็อกกุญแจไว้ เฮาก็บ่สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งภายในเขต บริเวณทางในเจดีย์ได้พ่อแม่พี่น้อง กะได้เบิ่งแต่ภายนอกเอากะพอแฮงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ณ บริเวณนี้ใกล้สิมื้อออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว กะครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าวันที่ 17 เนาะ วันที่ 18 กะสิเป็นมื้อบุญกฐิน เพิ่นกะแนะนำให้มาหากินในโรงทานเนาะ มากินในโรงทานที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้จัดขึ้น แล้วก็สิมีผู้คนเยอะแยะมากมายมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมที่อยู่วัดถำโขงแห่งนี้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปรับดูรับชมเจดีย์ดอกเงินเนาะ ที่เป็นเจดีย์สีขาวล้วนนะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็พากันมาไปรับดูรับชมเจดีย์ดอกเงินกันพ่อแม่พี่น้อง ไป อันนี้ก็คือเจดีย์ดอกเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่มีความสวยงามและก็ขาวสะพรั่งไปทั่วทั้งเจดีย์เลย ภายในรอบๆ เจดีย์ก็สิมีแต่ป่าไม้และก็มีสระน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งภายใน ทางในเจดีย์เนาะ บ่แม่นว่าทางใน ข้างในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้ๆ เจดีย์นั่นเอง นี่เฮาก็สิเห็นพระพุทธรูปปางดีดน้ำมนต์เนาะ ก่อนสิเข้าไปถึงเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนโขดหินนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิเป็นน้ำเนาะ น้ำที่ครูบาอาจารย์เพิ่นกั้นฝายเอาไว้เพื่อใช้ในช่วงฤดูแล้งนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง หน้าแล้งครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ใช้น้ำแห่งนี้ มีครูบาอาจารย์เนาะที่เพิ่นบวชเป็นพระสงฆ์ แต่ว่าบ่แม่นพระสงฆ์แบบมหานิกายหรือธรรมยุตเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นลักษณะแต่งตัวของเพิ่นคล้ายๆ ลักษณะเป็นพระลามะเนาะ พระลามะหรือพระทิเบต ก็ได้ถามเพิ่นว่า ครูบาอาจารย์มาจำศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่สถานที่แห่งนี้ เห็นอิหยังแปลกๆ บ่เกี่ยวกับเหล่ากายทิพย์หรือพญานาคราชนั่นเองเนาะ เพิ่นก็บอกว่าที่จุดตรงนี้เนาะ วัดถำโขงแห่งนี้ก็มีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อาศัยอยู่ ส่วนมากมีแต่เงือก เพิ่นบอกว่าผีเงือกสิหลาย ผีเงือกคันแม่นเว้าถึงตามภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือพวกเงือกเนาะ คันแม่นตามในคนที่จินตนาการก็สิว่าท่อนล่างเป็นปลาเนาะ ท่อนบนเป็นคนนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันเพิ่นบอกว่าเป็นเงือก แต่เงือกอันนี้หมายความว่าเงือกผี เป็นผีน้ำพ่อแม่พี่น้อง คันแม่นอีกเหล่าหนึ่งพวกที่ถือพวกผีฟ้าพญาแถน เพิ่นก็สิบอกว่าเป็น เป็นพวกพญานาคเนาะ เป็นงูน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง เป็นผีน้ำ เพิ่นเอิ้นผีน้ำ พวกผีฟ้าพญาแถน พวกนี้กินงูบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง ส่ำว่ากินกัน กินงูนี่ส่ำว่ากินกัน ได้กินเนื้อหนังมังสากันเองนี่ เฮาก็สิเห็นยอดของพระเจดีย์ดอกเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ความสวยงามของยอดเจดีย์ และก็ป่าไม้จิก ป่าไม้ฮังเนาะ ป่าไม้ลังตอนนี้ เดี๋ยวข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งอีกใกล้ๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจดีย์ดอกเงินเป็นเจดีย์ขาวสะพรั่งที่มีความสวยสดและงดงามนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ที่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้เนาะ ป่าไม้จิก ป่าไม้ฮัง และก็ป่าไม้ไล ป่าไม้สอด ในช่วงฤดูออกพรรษาลาพระเจ้ากันไปแล้วเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดวันใดเนาะ ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้จัดงานพิธีลักษณะของการนั่งสมาธิจำศีลบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเป็นงานปริวาสกรรมเนี่ย เข้าปริวาสกรรม ในลานเจดีย์ดอกเงินแห่งนี้ ก็สิเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเนาะ มาจากหลายสถานที่ จากจตุรทิศทั้งสี่แน่ก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็สิในบริเวณนี้ก็สิเต็มไปด้วยผู้คนที่นุ่งขาวห่มขาว ก็เกี่ยวกับนางพราหมณีชีปลาขาวนั่นเอง ผู้ที่มาถือศีลแปดหรือศีลอุโบสถเนาะ เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาบุญกุศล สั่งสมบุญกุศลไปเอาไว้ในภายภาคหน้า เพื่อจะได้ไปเกิดเป็นอินทร์เป็นพรหมเนาะ อยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า อยู่ในทิพย์วิมานต่างๆ ที่อยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า อันเป็นเรื่องของอจินไตยที่บ่สามารถอธิบายได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างดูย่างชมรอบๆ เจดีย์เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่รอบๆ เจดีย์นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งที่ข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปนี่เนาะ ก็สิเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เข้าไปแล้วก็สิเห็นสัมผัสของน้ำ น้ำที่อยู่ใกล้ๆ นี่ที่พระ บ่แม่นพระดอก เป็นพระลักษณะการแต่งกายแบบพระทิเบตเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเหล่ากายทิพย์ เป็นเหล่ากายทิพย์ที่อยู่ภายในบริเวณเขตน้ำวัดถ้ำโขงแห่งนี้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ข้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไป นี่ก็คือน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ใช้อาบหรือใช้สรงได้นะ ครูบาอาจารย์ขึ้นมาปักกลดหรือมานั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ที่เจดีย์เนาะ เพื่อทำการสักการะบูชา กราบไหว้สักการะบูชา และก็สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ให้แด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำเนาะที่ พระทิเบตเนาะ พระทิเบตเพิ่นบอกว่ามีผีน้ำก็คือเงือกน้ำนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง สิ่งพวกนี้ก็บ่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อเนาะ วันดีคืนดีพ่อแม่พี่น้อง กะจักสิว่าจั่งใดเนาะ กะสิมีช้างหั้นแหละ ช้างป่ามันลงมากินน้ำที่บนภูงัวเนาะ ที่วัดถ้ำโขงแห่งนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เองพ่อแม่พี่น้อง เป็นเจดีย์ดอกเงินเนาะ ที่ของครูบาอาจารย์นะ ชื่อเพิ่นชื่อพระอาจารย์ถนอมเนาะ เพิ่นก็ได้สร้างเจดีย์ไว้บรรจุเอาไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เห็นเจดีย์สีขาวล้วนเนาะ อันนี้ในรอบเขตบริเวณเจดีย์นี่ ก็ด้านในเนี่ยก็สิมีของมีค่า มีของมีค่าบรรจุเอาไว้เนาะ อาทิเช่นพระพุทธรูปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง พระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ว่าเป็นพุทธรูปจั่งใดก็บ่ฮู้จักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่ครูบาอาจารย์ใช้บำเพ็ญสมณธรรมเนาะ คันแม่นออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิจัดการเดินจงกรม นั่งสมาธิ ภาวนา ก็ภายในเขตบริเวณเจดีย์ดอกเงินแห่งนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นเจดีย์สีขาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือความสวยสดและงดงามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของเจดีย์ดอกเงินนี่ นี่เฮาก็ได้เห็นความสวยงามกันแล้ว เข้ามารับดูรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นเบิดแล้วนี่ นี่แหละ ทางล่างก็บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้อง เป็นประตูซื่อๆ เป็นประตูปิดล็อกกุญแจไว้อย่างดี ก็บ่สามารถเข้าไปเบิ่งภายในได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นแต่ทางนอกก็พอแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาภายในเขตบริเวณเจดีย์แล้วก็สิเบิดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้จักสิไปทางใดอีกเนาะ ก็มีอยู่ แต่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายปานใดเนาะ เพราะว่ามันเป็นที่สัปปายะ ที่บำเพ็ญเพียรภาวนาของสมณธรรมของครูบาอาจารย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เห็นส่ำนี้ก็เอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง สมมาพาควรแล้ว จั่งใดก็ในคลิปวิดีโอนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะ กดติดตาม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปทางหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ